จะแรปอะไรก็ได้ จะแรปอะไรก็ได้เชิญตามสบายยี่สิบสามสิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบหนูชอบเล่นหนูชอบเรียนหนูชอบเขียนหนูเลยเขียนเลขสิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบหนูชอบเต้นหนูชอบรำหนูชอบจำพ่อเลยให้ยี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบหนูเป็นเด็กดีหนูช่วยล้างจานหนูช่วยงานบ้านแม่เลยให้สามสิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบหนูเป็นคนเก่งก็หนูชอบอ่านหนูทำการบ้านครูเลยให้สี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบไหนใครหยิบไม่ทันใครหยิบไม่ทัน ใครหยิบไม่ทันเมษาหยิบไม่ทันเลยเอาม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 าใหม่มาใหม่อืม นะอันนี้คือเลขอะไรลูกอันนี้คือเลขอะไรคะ
สิบค่ะ สิบค่ะ
เลขสิบใช่ไหมลูกอ่าเลขสิบฮินดูอาราบิกนะคะเลขสิบฮินดูอาราบิกคือจำนวนสิบนะลูกนะอ่าและอันนี้ล่ะคะเลขอะไรลูกอ่ะโชว์โชว์ไปด้วยเลยโชว์ไปด้วยเลยค่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบ
เลขยี่สิบนะคะเลขยี่สิบ
ยี่สิบค่ะ
อืมเลขยี่สิบใช่ค่ะเลขยี่สิบนะคะต่อไปค่ะอันนี้เลขอะไรคะเด็กๆ
สามสิบค่ะ
สามสิบค่ะ
สามสิบใช่ค่ะถูกต้องเลยสามสิบอันนี้เลขอะไรคะ
สี่
สี่สิบค่ะ
สิบค่ะ
สี่สิบเก่งมากเลยนะคะเด็กๆนะอ่ะเอากระดาษลงลูกนะเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเรียนรู้ เรื่องจำนวนนับทีละสิบนะคะ
กระดาษ
ครูแชร์สไลด์ก่อนแป๊บหนึ่ง
ปิด
อ่ะเด็กๆทุกคนปิดไมค์ก่อนนะคะ อ่ะผิวเมืองปิดไมค์ให้คุณครูด้วยค่ะ
บ่เจอน้ำส้มแก๊สนี่เดี๋ยวเลยเจอน้ำเหนียว
อ่ะอยู่ตรงกลางใช่ไหม
โอเคอ่ะนับเพิ่มทีละสิบเด็กๆเห็นหน้าจอคุณครูไหมลูก แป๊บนึงนะคะ
เห็นค่ะ
โอเคดีมากค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ อ่ะ เด็กๆดูค่ะที่หน้าจอนับเพิ่มทีละสิบนะคะนี่ ถ้ามีตัวต่อเรียงต่อกันสิบอันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้คือหนึ่งสิบนะคะนี่เอามาต่อกันเป็นหนึ่งแท่งหนึ่งแท่งเราจะเรียกหนึ่งสิบนะคะตามจำนวนตัวต่อนะแต่ละตัวนะคะนี่มีอยู่หนึ่งแท่งนะก็คือแทนจำนวนหนึ่งสิบหรือเราเรียกว่าสิบนั่นเองนะคะเลขฮินดูอาราบิกก็จะมีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เรียกว่าสิบนะคะมีค่าเท่ากับสิบนะลูกนะแล้วก็ สิบไทยตัวหนังสือก็คือสิบสออีบอสิบนั่นเองนะคะต่อไปค่ะนี่ ตัวต่อจำนวนยี่สิบตัวนะคะจำนวนยี่สิบตัวเอามาต่อกัน แท่งละสิบตัวจะมีอยู่สองแท่งเห็นไหมคะก็คือสองสิบหรือเราจะเรียกว่ายี่สิบนะคะเลขฮินดูอาราบิกมีเลขสองกับเลขศูนย์นะลูกนะแล้วก็เลขยี่สิบไทยส่วนตัวหนังสือก็คือยออียีไม้เอกยี่สออีบอสิบอ่านตามค่ะยออียีไม้เอกยี่ สออีบอสิบ ยี่สิบ เก่งมากค่ะต่อไปค่ะตัวต่อสามสิบตัว เอามาเรียงต่อกันค่ะแท่งละสิบตัวมีอยู่สามแท่งเรียกว่าสามสิบนะคะอ่าอันนี้ก็คือเลขฮินดูอาราบิกเลขสามสิบก็คือมีเลขสามกับเลขศูนย์เลขสามสิบไทยแล้วก็เลขสามตัวหนังสืออ่านตามค่ะสออามสาม สออีบอสิบ สามสิบ เก่งมากค่ะต่อไปค่ะตัวต่อสี่สิบตัวนะเรียงต่อกันแท่งละสิบตัวมีอยู่สี่แท่งเป็นสี่สิบนะคะเลขฮินดูอาราบิกสี่สิบก็มีเลขสี่กับเลขศูนย์มีค่าเท่ากับสี่สิบนะลูกนะเลขสี่สิบฮินดูอาราบิกเลขสี่สิบไทยแล้วก็สี่สิบตัวหนังสืออ่านตามค่ะสออีสี่ไม่เอกสี่ สออีบอสิบ สี่สิบ โอเคค่ะต่อไปค่ะ ตัวต่อห้าสิบตัวเรียงต่อกัน แท่งละสิบตัวมีอยู่ห้าแท่ง เท่ากับห้าสิบเลขห้าสิบฮินดูอาราบิกมีเลขห้ากับเลขศูนย์มีค่าเท่ากับห้าสิบนะคะนี่เลขห้าสิบไทยตัวส่วนตัวหนังสืออ่านตามค่ะหออาหาไม่โทห้า สออีบอสิบ ห้าสิบ ต่อไปค่ะ ตัวต่อหกสิบตัว เรียงต่อกันแท่งละสิบตัว อ่า มีทั้งหมดหกแท่งเท่ากับหกสิบนะคะ เลขฮินดูอาราบิกหกสิบมีเลขหกกับเลขศูนย์มีค่าเท่ากับหกสิบนะคะ ส่วนนี้คือเลขไทยหกสิบไทย แล้วก็ตัวหนังสือหกสิบอ่านตามค่ะ หอโอกอหก
หออกกอหก
สออีบอสิบ
ลออีบอ
หกสิบ เดี๋ยวก่อนนะ สุภโชคทำไมไม่อ่านคะ นั่งค่ะ ไม่เล่นลูก อ่าน เอาโอเค เดี๋ยวครูมีทดสอบด้วยนะลูกนะ ต่อไปค่ะ เจ็ดสิบ อ่า ตัวต่อเจ็ดสิบตัว เอามาเรียงต่อกันแท่งละสิบตัว มีทั้งหมดเจ็ดแท่ง เลขฮินดูอาราบิกมีเลขเจ็ดกับเลขศูนย์เท่า มีค่าเท่ากับเจ็ดสิบนะคะ นี่เจ็ดสิบฮินดูอาราบิก เจ็ดสิบไทย และตัวหนังสือค่ะ อ่านตาม จอเอดอเจ็ด สออีบอสิบ เจ็ดสิบ อ่า นี่เจ็ดก็คือมาจากสระเอะนะลูกนะ สระเอะเมื่อมีตัวสะกดจะลดรูปนะคะ สระด้านหลังกลายเป็นไม้เตะขูนะลูกนะ อ่า อ่านว่าเจ็ดสิบนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวต่อแปดสิบตัว เอามาเรียงต่อกันแท่งละสิบตัว มีแปดแท่ง เรียกว่าแปดสิบนะคะ มีเลขแปดสิบฮินดูอาราบิกค่ะ มีเลขแปดกับเลขศูนย์ มีค่าเท่ากับแปดสิบ และนี่แปดสิบไทย ส่วนตัวหนังสือค่ะ อ่านตาม ปอแอดอแปด
พอแอดอแปด
สออีบอสิบ
สออีบอสิบ
แปดสิบ
แปดสิบ
โอเค ดีมากค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวต่อเก้าสิบตัว เอามาเรียงต่อกัน แท่งละสิบตัว มีทั้งหมดเก้าแท่ง มีค่าเท่ากับเก้าสิบนะคะ มีเก้าสิบฮินดูอาราบิก มีเลขเก้ากับเลขศูนย์ แล้วก็เลขเก้าสิบไทย เลขตัวหนังสือเก้าสิบอ่านตามค่ะ กอเอาเกาไม่โทเก้า
กอเอาเกาไม้โทเก้า
สออีบอสิบ
สออีบอสิบ
เก้าสิบ
เก้าสิบ
อ่า เก่งมากค่ะ ต่อไป ตัวต่อทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนะคะ มาเรียงต่อกันแท่งละสิบตัว มีทั้งหมดสิบแท่งนะคะ เขาเรียกว่าสิบ สิบนะ สิบ สิบ หรือเรียกว่าหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูเลขหนึ่งร้อยมีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ สองตัวตามหลังนะคะ มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย แล้วก็หนึ่งร้อยไทย อ่ะ ตัวหนังสือหนึ่งร้อยอ่านตามค่ะ หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง
หอนออุงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง
รออยรอยไม่โทร้อย
รออยรอยไม่โทร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
โอเค เยี่ยมมากค่ะ อ่า มา เราได้อ่านกันไปแล้ว มา เดี๋ยวคุณครูขอทดสอบเด็กๆหน่อยนะคะ ใส่ reaction ขึ้นมาเลยลูก มา คนละหนึ่งหรือสองข้อ อืม ต้องได้ทดสอบทุกคนนะคะ พร้อม
ยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ใส่ reaction ขึ้นมาค่ะ
ยี่สิบ อาสวินสอเป็นภาษาอาสโลน้ำเรียนสายนี่นี่เชีย
อ่ะปิดไมค์ค่ะ
โอ้เนเป็น
โอเค มา ข้อที่หนึ่ง เดี๋ยวขอให้มันอยู่ตรงกลางก่อนนะ มากกี้ค่ะข้อที่หนึ่งเลขนี้คือเลขอะไรคะ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบเขียนเป็นตัวหนังสือเขียนว่าอย่างไรคะ
ปอปลาสระแอดอเด็กสอเสือสระอีบอใบไม้ค่ะ
สระอะไรลูก สระอินะคะ
สระ อี
อ่ะสะกดสิคะ
ปอแอดอแปดสออีบอสิบแปดสิบค่ะ
อ่ะแปดสิบตอบข้อ A หรือ B คะ
บีค่ะ
B เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเก่งมากลูกอ้าวคนต่อไปค่ะนิรชา
บีค่ะ
นิรชาค่ะ ดูค่ะจำนวนนี้มีอยู่เท่าไหร่คะ
สามสิบค่ะ
สามสิบ สามสิบเขียนเป็นตัวหนังสือว่าอย่างไรคะ
สองบอสามสออีบอสิบสามสิบค่ะ
A หรือ B คะ
เอค่ะ
A เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คนต่อไปค่ะผิวเมือง ผิวเมืองเลขนี้คือเลขอะไรคะ
เลขสี่สิบครับ
สี่สิบเขียนเป็นตัวหนังสือเขียนว่าอย่างไรคะ
สออีสีไม้เอกสี่สออีบอสิบสี่สิบครับ
อ่า A หรือ B คะ
บีครับ
B เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเก่งมากค่ะต่อไปค่ะทิติวัน ทิติวัน คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบเขียนเป็นตัวเลขไทย เขียนว่าอย่างไรคะ A หรือ B คะ
เอค่ะ
A เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เก่งมากค่ะคนต่อไปค่ะกาฟิล อ่านว่าอย่างไรคะ
มองไม่เห็นครับ
มองไม่เห็นเหรอลูก อ่ะมาแล้ว
แปดสิบครับ
แปดสิบ
ปอแอดอแปดสออีบอสิบครับ
อ่านรวมกันเป็น
แปดสิบครับ
แปดสิบเขียนเป็นเลขไทยว่าอย่างไรคะ A หรือ B คะ
เอครับ
A เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อ่าคนต่อไปค่ะสุภโชคเปิดไมค์ค่ะ จำนวนที่เห็นนี้มีอยู่เท่าไหร่คะ
เก้าสิบครับ
เก้าสิบ เก้าสิบเขียนเป็นตัวหนังสือเขียนว่าอย่างไรคะ
กเอาเกาเกาไม่โทเก้าครับ สออีบอสิบ
อ่านรวมกัน
เก้าสิบ
เก้าสิบ A หรือ B คะ
เก้า เอครับ
A เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ คนต่อไปค่ะเมษา เลขนี้คือเลขอะไรคะ
เลขหกค่ะกับเลขศูนย์ค่ะ
อ้าวใช่เลขหกกับเลขศูนย์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
สิบหกค่ะ
เออ <laughs> เล่นมุกอีกแล้วเล่นมุกอีกแล้วเล่นมุกอีกแล้วเมษานี่ชอบเล่นมุกกับคุณครูตลอดเลย อะไรลูก
สิบหกค่ะ
อ๋อยังยืนยันคำตอบเดิมอยู่
สะกดสะกด
<laughs> เมษา เอาใหม่อีกทีหนึ่ง
หอกอ
หอกอ
อ้าวนี่เลขอะไรเลขอะไร
หก สิบค่ะ
อ่ะอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งค่ะ
หกสิบค่ะ
อ่าหกสิบนะคะหกสิบเขียนเป็นตัวหนังสือว่าอย่างไรคะ
เขียนยังไง
หอหีบ กอไก่ สอเสือค่ะแล้วก็สระอีค่ะแล้วก็บอใบไม้ค่ะ
อ้าวสะกดสิคะ
สออี
หกก่อน
หอ โอ บอหกค่ะ
หออกกอ
หก
อ่าหออกกอหก สะกดคำว่าสิบค่ะ
สออี บอสิบ
อ่านรวมกันเป็น
ค่ะ
อ่านรวมกันเป็น
หกสิบค่ะ
หกสิบ A หรือ B คะ
บีค่ะ
อ่า B ถูกต้องนะคะเก่งมากลูกอ่ะต่อไปค่ะกมลชนกอ่ะเมษาเอามือลงค่ะ อ่าเอามือลงลูกเมษาเดี๋ยวเพื่อนจะได้ขึ้นมา โอเคอ่ะมาค่ะกมลชนกเลขนี้คือเลขอะไรคะ
เลขสิบค่ะ
สิบเขียนเป็นตัวหนังสือเขียนว่าอย่างไรคะ
สอเสือสระอิบอใบไม้ค่ะ
สะกดค่ะ
สออิบอสิบค่ะ
A หรือ B คะ
เอค่ะ
A เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเยี่ยมมากเลยลูกต่อไปค่ะกิตภาส เปิดไมค์ค่ะ เลขนี้คือเลขอะไรคะ
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบเขียนเป็นตัวหนังสือเขียนว่าอย่างไรคะ
จอเอดอเจ็ดสออีบอสิบ เจ็ดสิบครับ
A หรือ B คะ
เอครับ
A เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะกวินทิพย์ จำนวนมีเท่าไหร่คะจำนวนตัวต่อ เท่าไหร่คะ
สิบแปดค่ะ
อืม
สิบ
ดูดีๆลูก
เก้าสิบค่ะ
เท่าไหร่คะ
แปดสิบค่ะ
อ่าแปดสิบเนี่ยนับจากแท่งได้ลูกนะหนึ่งแท่งเนี่ยมีอยู่สิบตัวมีทั้งหมดแปดแท่งนะคะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบนะคะก็คือแปดสิบเขียนเป็นตัวหนังสือเขียนว่าอย่างไรคะกวินทิพย์
ปอแอ ปอแอดแปดสออีบอสิบแปดสิบค่ะ
A หรือ B คะ
บีค่ะ
B เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเยี่ยมมากลูกต่อไปค่ะชุติมา ชุติมา ตัวหนังสือนี้อ่านว่าอะไรคะ
สออีสี่ไม่เอกสี่สออีบอสิบ สี่สิบค่ะ
อ่านว่าสี่สิบเขียนเป็นเลขไทยว่าอย่างไรคะ A หรือ B คะ
เอค่ะ
A เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเก่งมากลูกต่อไปค่ะปานิชา อ่าปานิชา จำนวนตัวต่อมีอยู่เท่าไหร่คะ หนูเห็นมีกี่แท่งลูก
สองแท่งค่ะ
อ่าสองแท่งมีแท่งละสิบ แล้วนับค่ะ มีเท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
อ่ามียี่สิบยี่สิบเขียนเป็นตัวหนังสือว่าอย่างไรคะ
ยออียีไม่เอกยี่สออีบอสิบยี่สิบค่ะ
A หรือ B คะ
บีค่ะ
B เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อ่าคนต่อไปค่ะ ทิติพัฒน์ ทิติพัฒน์ลูกเปิดไมค์ค่ะ
ครับ
อ่านว่าอะไรคะ
สออามสามสอสออี สออีบอสิบครับสามสิบครับ
อ่านว่าสามสิบเขียนเป็นเลขไทยว่าอย่างไรคะ A หรือ B คะ
เอครับ
A เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คนต่อไปค่ะ สิริธรใส่ reaction ขึ้นมาค่ะ อ่าอ่านค่ะ สิริธรอ่านค่ะ เห็นตัวอะไรลูก
สี่สิบค่ะ
อ่าไม่สี่ลูกตัวอะไรคะอันนี้พยัญชนะอะไรลูก
ยอยักษ์ค่ะ
อ่ายอยักษ์กับสระอีสะกดค่ะ
ยอ
ยออี ไม้เอก
ไม่เอก
ไม้เอกอะไรคะ ไม่เอกยี่อ้าวอ่านตามค่ะยออียีไม่เอกยี่
ยออียีไม่เอกยี่
สออีบอสิบ
สออีกบอสิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อ่าคำนี้อ่านว่ายี่สิบนะคะสิริธรจำไว้นะลูกนะอ้าวยี่สิบเขียนเป็นเลขไทยเขียนอย่างไรคะ A หรือ B คะ เลขไทยเลขไทยยี่สิบเขียนอย่างไรลูก A หรือ B คะ
ปีค่ะ
อ่า B เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเยี่ยมมากลูกใครยังไม่ได้กดขึ้นมาอ่านธนศักดิ์กดขึ้นมาเลย กดขึ้นมาค่ะ อืม มาค่ะ อ่าธนศักดิ์ไปไหนแล้ว อ่าโอเคงั้น
ยี่สิบ
กด reaction ขึ้นมาค่ะ
กด กดเรียเช่นก่อน ครับ
โอเคอ่ะมาธนศักดิ์นี่คือเลขอะไรคะ
สองกับศูนย์ครับ
สองกับศูนย์น่ะเขาเรียกเลขอะไรลูกมันอยู่คู่กันน่ะเรียกมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบเขียนเป็นตัวหนังสือเขียนว่าอย่างไรคะ
ยออี ยออีอีไม่ ยออี ยออีอี ไม่เอกยี่ ยออีบอสิบยี่สิบ
อ้าวยออียีไม่เอกยี่สออีบอสิบอันไหนอ่านว่ายี่สิบลูก
อี
A หรือ B คะ
ยี่สิบ เอครับ
A ยังไม่ใช่ลูกดูหน้าจอค่ะนะก็คือข้อ B นั่นเองนะคะยี่สิบนะลูกนะอ้าวเอามือลงและปิดไมค์ค่ะอ่าเด็กๆได้ทบทวนไปแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเอาแบบทดสอบนี้ให้เด็กๆไว้ทำหลังเลิกเรียนนะคะอ่ามา
บี
เด็กๆหยิบหนังสือ ขึ้นมาลูกหนังสือแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์
โนเลยค่ะขออนุญาต
เล่มสอง
ปัสสาวะได้ไหมคะ
ได
ผม้ไม่มีครับ
ค่ะ
ผมมาซื้อของกับแม่ไม่ได้เอาหนังสือมาครับ
ไม่เป็นไรครับลูกไม่เป็นไรครับดูดูไปกับเพื่อนแล้วก็ตอบได้ลูกนะดูไปกับเพื่อนแล้วตอบได้แล้วเดี๋ยวไปทำตามหลังนะลูกนะกาฟิล นะคะ ครับอ้าวมา เปิดหนังสือค่ะ ลูกๆที่รัก เปิดไปหน้าสี่สิบเอ็ดค่ะ ตอนนี้เราขึ้นบทใหม่นะคะบทที่สิบแล้วนะคะ
เปิดแล้วค่ะ
อ่าเยี่ยมมากเลยหน้าสี่สิบเอ็ดบทที่สิบนะคะจำนวนนับยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย
เปิดแล้วค่ะ
แบบฝึกหัดที่ สิบจุดหนึ่ง การนับทีละสิบ นะการนับทีละสิบ
ทำหมดแล้วค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะใครทำแล้วก็เยี่ยมมากเลยนะดูเฉลยไปพร้อมเลยนะคะ อ่ะข้อที่หนึ่งลูกดูนะคะข้อที่หนึ่ง วงล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวน วงล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวน เด็กๆคะ ให้ดูที่ภาพว่ามีจำนวนเท่าไหร่ นะอ่ะนี่เป็นภาพแรกเป็นรูปคน รูปคน มีอยู่สองจำนวนเนี่ย นี่จำนวนที่หนึ่งมีอยู่เท่าไหร่ สังเกตดูค่ะยืนเข้าแถวกัน อ่า มีอยู่เท่าไหร่ลูก อ่ะปานิชามาตอบค่ะ
ยี่สิบค่ะ
อ่ายี่สิบนะคะยี่สิบก็คือสองสิบนั่นเองนะคะหนึ่งสิบสองสิบนะยี่สิบวงกลมลงไปค่ะ มา ต่อไป อันที่สองลูก เป็นรูป ลูกอมหรือรูปท็อฟฟี่นั่นเองนะคะ นะมีอยู่กี่กองเนี่ยมีอยู่กี่สิบคะผิวเมืองตอบค่ะ
มีอยู่แปดสิบครับ
อ่ามีอยู่แปดสิบนะคะรู้ได้อย่างไรเรานับตามจำนวนทีละสิบเลยนะคะนี่ลูกอมสีเหลืองสิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบและแปดสิบอันไหนคือแปดสิบลูก อ่าแปดสิบแล้วก็วงกลมไปเลยนะคะ โอเคอ่ะคนต่อไปพิวอ่ากาฟิล มาค่ะ กาฟิล นี่เป็นรูปนิ้วมือ นิ้วมือมีอยู่กี่สิบคะ กาฟิล
สิบยี่สิบสามสิบครับ
มีเท่าไหร่คะสามสิบใช่ไหมลูกโอเคสามสิบแล้วก็วงกลมล้อมรอบสามสิบไปค่ะนับค่ะสิบยี่สิบสามสิบเห็นไหมลูกนี่คือสิบหนึ่งสิบนี่สองสิบนี่สามสิบ
สามสิบครับ ยี่สิบ
นะ ต่อไปค่ะเก่งมากลูกต่อไปชุติมา มีแท่งไม้ แท่งไม้มัดรวมกัน มัดละสิบ มีอยู่ กี่สิบคะ ชุติมา
เจ็ดสิบค่ะ
อ่านับดูค่ะหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ อ่าเจ็ดสิบอันไหนคือเจ็ดสิบลูก วงกลมเลยค่ะเจ็ดสิบ
อันตรงกลางค่ะ
อืม อ่าดีมากค่ะต่อไปค่ะกมลชนกแท่งตัวต่อ แท่งตัวต่อมีอยู่กี่สิบคะ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบนะคะมานับกันค่ะนี่หนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบนะเลขสี่นะคะสี่สิบนี่เองมีอยู่สี่แท่งสี่สิบเก่งมากค่ะ ต่อไป หน้าต่อไปค่ะ หน้าที่สี่สิบสอง โยงเส้นจับคู่โยงเส้นจับคู่มา ด้านนี้จะเป็นตัวหนังสือ แล้วก็ ให้เด็กๆอ่านเอามาจับคู่กันไหนลองจับคู่กันสิ ใครทำได้ใครทำเองเก่งมากเลยนะคะทำได้เลยนะ อ้าวมาดูค่ะแท่งไม้
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
ทิติวัน ดีมากเลยค่ะอ่า ตรวจคำตอบไปพร้อมกันเลยนะคะใครทำเสร็จแล้วนะทิติวันแท่งไม้ภาพแรกมีอยู่กี่สิบลูก
ยี่สิบค่ะ
อ่ายี่สิบโยงไปจับคู่ไหนลูก ขวามือคือภาพที่เท่าไหร่คะ
ที่สองค่ะ
ถูกต้องค่ะภาพที่สองนะคะยี่สิบยออียีไม่เอกยี่สออีบอสิบยี่สิบนะคะ นี่แท่งไม้มีอยู่ยี่สิบหนึ่งสิบสองสิบเห็นไหมคะมีสองมัดนะ ต่อไปค่ะชุติมา แท่งไม้อันที่สามมีอยู่กี่สิบลูก
หกสิบค่ะ
หกสิบนะคะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบคู่อันไหนลูก
อันข้างบนข้าง
อันอ่าอันข้างบนนะคะนี่หกสิบนะลูกนะเยี่ยมมากค่ะ
อันที่หนึ่งค่ะ
ต่อไป ต่อไปค่ะ อ่าตรงนี้ภาพที่สอง มีแท่งไม้อยู่กี่มัดลูก
krunoklek ค่ะเสร็จแล้วค่ะ สี่สิบมัดค่ะ
มีอยู่สี่มัดนะมีอยู่สี่มัดหรือสี่สิบนะคะมีแท่งไม้ทั้งหมดสี่สิบอันคู่อันไหนลูก
วงกลมค่ะ
อ่าคู่กับนี้นะคะวงกลมนี่มีสี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเท่ากันเลยค่ะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเท่ากันเลยนะคะ ต่อไปค่ะ กาฟิล แท่งไม้อันนี้มีอยู่เท่าไหร่คะ
สิบ ยี่สิบ สามสิบ สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบครับ
อ้าวคู่อันไหนคะ คู่อันนี้ใช่ไหมลูก อ่า
ครับ
ถูกต้องค่ะเก้าสิบนะลูกนะอ่าต่อไป ข้อที่สามค่ะมาเติมตัวเลขแสดงจำนวน มาเติมตัวเลขแสดงจำนวนกันอันนี้เป็นเหรียญสิบนะคะเหรียญสิบบาทค่ะ เขาบอกว่าน้องเอิญมีเหรียญกองละสิบเหรียญดังนี้นะน้องเอิญมีเหรียญกองละสิบเหรียญดังนี้นะคะน้องเอิญเนี่ยมีเหรียญอะไรลูก อันนี้คือเหรียญอะไรใครรู้คะ
เหรียญสิบค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะเหรียญสิบนะลูกนะน้องเอิญมีเหรียญกองละสิบเหรียญดังนี้นะคะถามว่าน้องเอิญมีเหรียญทั้งหมด กี่สิบเหรียญคะ
ห้าสิบ
กี่สิบเหรียญลูกชชุติมา
ห้าสิบเหรียญค่ะ
อ่าห้าสิบเหรียญเติมเลขห้าลงไปค่ะนะนับได้ห้ากองหนึ่งสองสามสี่ห้านะห้าสิบเหรียญนะคะเก่งมากเลยปรบมือ อ่า มา เสร็จหมดแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้มา ส่งการบ้านเลยจ้ะ